สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวยฮานอยค่ะฮานอยเราช่วงนี้ก็ไม่ปังเนาะ13 วันแล้วค่ะ 12 13 วันแล้วค่ะ ก็เข้าอยู่2หน่อย อู้ ใช่ไหม เข้าอยู่1หน่อยค่ะ แต่ว่าอีกหน่อยพิเศษคือเข้าตัวที่แอดดอกจันให้นะคะ คือเป็นตัวเด่นค่ะ เป็นตัวเด่น เป็นตัวเด่นนะคะ ก็คือในตารางนั่นแหละค่ะ แต่ว่าในตารางมันจับไม่ครบนะคะ ในตารางจับไม่หมดแอดก็เลยมาจับให้แล้วก็ดอกจันให้เนาะ ก็ดอกจันให้นางก็เข้าไปค่ะ นางเข้าไปรอบพิเศษค่ะ ฮานอยพิเศษนะคะ ก็เท่ากับเข้า2หน่อยนะคะ แตก3ตัว1หน่อยนะคะ ตัวที่แอดดอกจันให้นี่คือมันเด่นมากค่ะทุกคน พรุ่งนี้ก็ใครไม่อยากหยิบจับ3ตัว ไม่อยากคิด3ตัวเองก็นี่แหละค่ะ มาเอาแถวแถวนี้แหละค่ะ ไปจิ้ม 4 2เนี่ยเด่นมากเลยเนี่ย4เนี่ยมาหาดูในนี้เลยค่ะ4พรุ่งนี้มีแน่เลยเนี่ยค่ะ มันชอบออกตามตูดนะคะ ก็มาดูกันค่ะวิ่งรูดของวันที่ 13 นะคะ แอนให้ไปที่ 17 นะคะ ก็ซุยไปหมดเลยค่ะ ไม่เข้านะคะ ก็มาดูนอยกิน 6 6 5 5 ไม่เข้านะคะ เข้านอยพิเศษ 4 2 9 นะคะ แล้วก็นอย VIP 19 นะคะ เข้าแค่2นอยเนาะ7ไม่ทำงานพรุ่งนี้แอดกลัวที่สุดก็คงเป็น 7 ก็คงมาแล้วเรามั้งคะ นางก็คงมาแล้วล่ะค่ะ7พรุ่งนี้ถ้าไม่มาก็ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะหลายวันมากเลยค่ะ2วันเต็มไม่มาปุ้ย แอดจุกจนหาทางกลับบ้านไม่เจอดีนะได้3ตัวมาช่วยค่ะ หาหยิบจับเอาในตารางเหมือนกันนี่แหละค่ะทุกคนลองพิจารณากันดูนะคะ ถ้าตารางเข้าเราก็เฮงก็ปังเนี่ยได้3ตัวเลย ก็ขออภัย FC นะคะ ช่วงนี้ช่วงนี้ หน่อยแอดเป็นอะไรไม่รู้ไม่เข้าเลยค่ะ ก็ เดี๋ยวจะทำให้มันเข้ารูปเข้ารอยค่ะ ช่วงนี้ก็ลองมามองดูก่อนค่ะ จับตามองดูก่อนหรือจะดูมาเข้ามารับชมรับฟังตาราง3ตัวก็ได้ค่ะ มาหยิบจับ3ตัวเนาะจะได้เฮงจะได้ปังกัน3ตัวทุกคนไม่ต้องเอา2ตัวหรอก แตก3ตัวไปเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นของวันที่13นะคะแอดก็สรุปให้ก่อนเนาะว่าเข้าหน่อยไหนบ้างนะคะ มันเอียงๆเนาะ ก็นี่นะคะของวันที่ 14 พฤศจิกายนค่ะวิ่งรูดแอนให้ไปที่ 94 นะคะว่าจะเขียนเด่นอีกตัวนึงไม่เขียนแล้วค่ะเอาเท่านี้แล้วค่ะ จับคู่นะคะให้ไปที่ 96 92 62 99 66 นะคะ 46 94 นะคะ 42 44 นะคะ ก็เด่นมากเลยสำหรับสูตรของ SC นะคะแต่เด่นทีไรก็ไม่มาทุกทีก็ลองพิจารณากันดูนะคะ ในตารางนะคะในตารางโอ้มาจับ2ตัวนี่สวยเลย ในตารางนะคะมี205ค่ะ205 149นะคะ205 149 6เด่นนะคะตัวเด่นแอนให้ไปที่46801ค่ะ ในตาราง8ชุดนะคะในตาราง8ชุด3ตัว4169ค่ะ414 496 494 216 2149 296 294นะคะ ก็ลิ้นพันกันแล้ว มีแต่4นะคะ ในสูตรก็มา4อย่างนี้นะคะก็ลองพิจารณากันดูค่ะใครไม่ชอบที่แอดจับให้ก็ลองไปจับคู่ดูในตารางนะมีเฮงมีปังกันละค่ะเพราะว่าไม่ได้จับมาเยอะหลายตัวเลยค่ะ049 059 096 042 1 142มียังไม่มีโอ้มีแล้ว142 205 149 149มีแล้ว205 105โอ้ยแต่เวลาพอหวยออกนี่204ก็สวยค่ะ204ก็ออกบ่อยค่ะ แต่เวลาหวยออกนี่มาดูมองดูในตารางนี่จับได้แม่นมากเลยค่ะทุกคน ก็ลองพิจารณากันดูนะคะใครอยากจับในตารางนะคะมีหลายตัวที่แอดไม่ได้จับให้อันนี้แอดจับเอาแค่ในสูตร8สูตรแค่นั้นแหละค่ะ8ชุดนะคะ เราจะเริ่มเข้าสู่ภาวะปกติกันแล้วนะคะ แอดก็ให้ FC ไปจับเอาเองค่ะแอดก็ทำตารางให้นะคะแอดก็จับให้แค่8คู่นะคะต่อไปนี้ เพราะว่า <laughs> มันลกกระดาษ FC ตาลายนะคะ ขอพักกินน้ำแป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตค่ะ ผ้าก็มัว ข้างล่างมันเปียก ปวดหัวแล้วเนี่ยยาไม่มี ไปนอนไป กินน้ำแบบนึง ก็ นี่แหละค่ะสำหรับแนวทางฮานอยของพรุ่งนี้นะคะ ของวันที่ 14 พฤศจิกายนค่ะ วิ่งรูดแอดให้ไปที่ 94 จับคู่ 96 92 62 99 66 นะคะ 46 94 นะคะ แล้วก็ 42 44 นะคะ 205 1496 ในตารางนะคะ ลองพิจารณากันดูค่ะ ตัวเด่น 46801 นะคะ ตัวเด่น 46801 นะคะ ช่วงนี้หวยก็ออกอยู่ไม่กี่ตัวนะคะ ใครจับทางได้ก็เฮงก็ปังเลยค่ะ ถ้าใครจับทางได้วันหนึ่งได้หลายเด้งเลยค่ะ 4 5 6 เด้ง อย่างวันนี้ก็ 59 ก็ใครรูด 9 ใครวิ่ง 9 นี่รวยเลยค่ะ 9 สุดยอดเลยค่ะ แต่สูตรแอดเพิ่งจะมาวันนี้เอง 9 แอดละปวดหัวกับสูตรตามตูดค่ะ ก็ลองพิจารณากันดูนะคะ แต่นางก็เด่น 4 มาอยู่เด่น 1 มา ไม่ใช่พรุ่งนี้ 1 มาเป็น โอ้ยแอดคงจะเสียใจมากค่ะ ถ้าพรุ่งนี้เด่น ถ้าพรุ่งนี้ 1 มาแบบเป็นทางยาวเป็นขบวนมาเลยนี่ 1 กับ 7 นี่ แอดคงต้องจุกตายแน่ เสียใจค่ะ อุ้ยตกใจหมด ก็ลองพิจารณากันดูค่ะ ใครชอบตัวไหนใครจะตาม 17 ก็ได้นะคะ แต่แอดทิ้งแล้วค่ะ ไม่เอาแล้วค่ะ จุกค่ะ 17 พาจุกค่ะ 1 ยังทำงานอยู่นะ 2 วันก็ยังพอได้อยู่รอบหนึ่ง 2 รอบใช่ไหมคะ เมื่อวานนี้ก็เฮงเบิ้ลกันไป แต่มา 7 นี่สิคะไม่มาเลยค่ะ นางไปไหนของนางก็ไม่รู้นะคะ ไม่ไปสักหน่อยเลยค่ะ มีมาอยู่วันนี้ หน่อยดึกเนาะมาตอนดึกแล้วค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมนะคะ ฝากกดถูกใจด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะ สู้กันต่อไปค่ะขอให้เฮงขอให้รวยขอให้ปังนะคะขอให้หยิบจับตัวไหนไปก็ขอให้เฮงขอให้รวยนะคะ ขอให้โชคดีค่ะขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ดีวันที่แตก3ตัว วันที่กรีดการ์ดกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ เต้ลงมาจากนู่นแล้วเหรอ ฮะ